หลังจากที่พระเอกได้ยันจากหอคอยสวรรค์มาแล้ว ในตอนนี้พระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านพักของเขานะครับ โดยก็จะมีทั้งโซโจริน ตัวเขาก็พยายามที่จะสนับสนุนพระเอกอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้พระเอกพบเจอกับแม่นางลีมู่หวานนะครับ ในตอนนี้แม่นางลีมู่หวานก็ได้ถูกแบบกักบริเวณเอาไว้ แต่เนื่องด้วยที่ในด้านความสามารถของเธอ ก็สามารถเปิดประตูมิติในการไปห้องลับได้นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอนั้น ก็ได้ไปรออยู่ยังสถานที่แห่งนั้นแล้วนะครับ เพื่อที่จะรอให้พระเอกนั้น มุ่งเดินทางตามไปหาเธอนั่นเอง โดยท่านโซโจลินก็ได้บอกกับพระเอกไป ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม่นางลีมู่หวานถือว่าเป็นอาจารย์ที่ดีของเขาเลยทีเดียวนะครับ คอยสั่งสอนอะไรต่างๆ นานามา ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์ของเขานั้นมีปัญหา ตัวเขาเองก็ยอมที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ทั้งโซโจลินก็ได้ทำการเปิดประตูมิติ ในการพาพระเอกมุ่งเดินทางไปห้องลับประจำนิกายเมฆาสวรรค์เลยนะครับ โดยก็จะมีแม่นางลีมู่หวาน ก็ได้รอพระเอกอยู่ยังสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นห้องลับในการปรุงโอสถนะครับ มันก็จะมีหม้อปรุงโอสถระดับ 7 หรือว่าหม้อปรุงโอสถ 7 สวรรค์ที่ได้ตั้งตั้งงาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นกุญแจสำคัญ ในการที่จะช่วยพระเอก เปิดหม้อปรุงโอสถที่ได้รับมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้พระเอกที่ได้รับยันวิญญาณมาแล้วเรียบร้อย พวกเขาเองก็ไม่รอช้านะครับทำการเริ่มพิธีต่อไป โดยก็ได้นำเอายันวิญญาณที่พระเอกนั้นได้มาจากหอคอยสวรรค์ของนิกายเมฆาสวรรค์นะครับทำการแปะไปที่หม้อปรุงโอสถนี้ เพื่อทำการเปิดเตานี้ขึ้นมานะครับ จนในที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถเปิดเตาได้สำเร็จ ในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปในหม้อปรุงโอสถนี้ เพื่อที่จะใช้พลังของเขาในการเปิดหม้อปรุงโอสถนี้ให้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของด้านนอกหรือว่าลานด้านหน้าของนิกายเมฆาสวรรค์ ในตอนนี้ก็จะมีเหล่าท่านโสระดับวิญญาณแรกกำเนิดทุกคนนะครับ พวกเขาก็จะเป็นนักปรุงโอสถระดับ4กันแทบทุกคนเลย ในตอนนี้เจ้านิกาย ตัวเขาก็ได้เรียกเหล่าท่านโสทั้งหมดมายังสถานที่แห่งนี้นะครับ เพื่อทำการกลั่นโอสถระดับ 5 ขึ้นมาให้จงได้ โดยการกลั่นโอสถระดับ 5 ในครั้งนี้ ทุกคนจะต้องเสียสละเม็ดยาของตนเองนะครับ เป็นเม็ดยาเกรดสีที่ดีที่สุดที่พวกเขานั้นสามารถปรุงได้ เพื่อทำการเสริมสร้างเม็ดยาระดับ 5 ขึ้นมาให้ได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่เต็มใจก็ตาม เพราะกว่าที่พวกเขาจะสามารถปรุงโอสถระดับ 4 ขึ้นมาได้นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับ แต่เนื่องด้วยที่มันก็เป็นคำสั่งของหัวหน้าเจ้านิกายของพวกเขา พวกเขาก็คงจะต้องเต็มใจเหมือนกันนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ต้องเริ่มทำการปรุงโอสถไป ส่วนทางด้านของพระเอกเองนะครับ หลังจากที่พระเอกได้เข้ามาในหม้อปรุงโอสถเจ็ดสวรรค์นี้ ตัวเขาก็พยายามหลอมรวมพลังอย่างเต็มที่ เพื่อทำการเปิดผนึกหม้อปรุงโอสถลึกลับที่เขานั้นได้มานะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าโอสถที่อยู่ในหม้อนี้ที่ได้ถูกผนึกเอาไว้นั้น มันเป็นโอสถเกรดไหนกันแน่นะครับ พอที่จะสามารถช่วยให้เขานั้นเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าไม่สามารถเลื่อนขั้นไปในระดับวิญญาณแรกกำเนิดได้ ก็จะไม่มีทางที่จะช่วยเหลือแม่นางลี่เมื่อวานได้เหมือนกันนะครับ จนในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับผม ซึ่งก็สามารถเปิดดูและก็สามารถรับรู้ได้นะครับ ว่าโอสถที่อยู่ในหม้อปรุงโอสถลึกลับนี้ มันเป็นโอสถระดับ 7 นั่นเองนะครับแม่นางลี่เมื่อวานก็ดีใจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โอสถนี้ก็อาจจะสามารถช่วยในการที่ทำให้พระเอกนั้นเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าทางด้านนอกนะครับ ในการปรุงโอสถของเหล่าทัพโสทุกคนนะครับ พวกเขาในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ในการกันโอสถระดับ 5 ขึ้นมา แต่มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับผม ในตอนนี้พวกเขาเองก็เกือบที่จะไม่สามารถทำได้สำเร็จนะครับ จนแม่นางลีเมื่อวานเทียนเช่นนี้ ก็ต้องรีบออกไปช่วยเหลือทุกคนก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าการกันโอสถผิดพลาด อาจจะทำให้เหล่านุโสกลุ่มนี้ สงสัยว่ามีคนอยู่ด้านใต้นั่นเองนะครับ ในตอนนี้ตัวเธอก็ได้ทำการช่วยเหลือในการปรุงโอสถไป และแล้วผ่านระยะเวลาไปไม่นานนะครับ พวกเขาเองก็สามารถกลั่นโอสถระดับ 5 ได้จนสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เจ้านิกายนี้ก็เรียกได้แล้วว่าดีใจใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จนลืมไปว่ามีใครบางคนซ่อนอยู่ใต้การปรุงโอสถของพวกเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแผนของแม่นางลี่เมื่อวานที่วางเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางด้านของพระเอกเอง หลังจากที่ได้ทำการพยายามที่จะเปิดหม้อปรุงโอสถลึกลับ ในตอนนี้พระเอกก็สามารถปลดผนึกมันได้สำเร็จแล้วนะครับ สามารถนำเอาโอสถระดับ 7 ที่อยู่ในหม้อลึกลับนี้ ออกมาได้และก็ได้ทำการกลืนกินมันเข้าไป เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองนะครับ พระเอกก็ได้นำเอาร่างหลักของเขานั้นออกมาทำการหลอมรวมเข้ากับร่างจริงของเขานะครับ ซึ่งเพียงแค่ร่างหลักของเพกนั้นได้ปรากฏตัวออกมา บริเวณรอบๆนี้ก็แช่แข็งเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะครับ ออร่าพลังจิตสังหารนี้แข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับร่างหลักของเพกในตอนนี้ ก่อนที่พระเอกจะนำเอาร่างทั้งสองร่างทำการหลอมรวมกันเข้าไปเหมือนกันนะครับ ทางด้านของท้าวโสโจลินเอง ตัวเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ในการคอยปกป้องเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใครนั้นไปรบกวนพระเอกได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นายน้อยซุนเว่ยตัวเขามุ่งเดินทางมาถึงแล้ว นายน้อยซุนเว่ยนั้นก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าท่านอุโจโจลินพยายามที่จะช่วยเหลือแม่นางลี่เมื่อวานตลอดนายน้อยซุนเว่ยก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด คนที่คิดขัดขวางเขา หรือว่าทำให้พิธีการแต่งงานของเขานั้นล่มจม ตัวเขาเองไม่ยอมเหมือนกันนะครับทำการเข้าโจมตีทัพโซโจลินไป ทางด้านของแม่นางลีมูวานเองนะครับในตอนนี้ก็ผ่านระยะเวลาล่วงเลยไปหลายวันเลยทีเดียว ตัวแม่นางลีเมื่อวานก็เป็นห่วงพระเอกมากๆนะครับเพราะผ่านไประยะเวลาหลายวันพอสมควร แต่พระเอกก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมา ก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงหรือเปล่านะครับแต่ตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่รอคอยพระเอกเท่านั้น แต่ในระหว่างนั้นเองก็จะมีนายน้อยซุนเว่ยได้มาหาพอดีนะครับโดยนายน้อยซุนเว่ยมาที่นี่เพื่อที่จะมาเยาะเย้ยแม่นางลี่มู่หวานนะครับได้ทำการบีบคอแม่นางลี่มู่หวานไป และก็ได้พูดบอกกับเธอไปว่า งานแต่งงานของพวกเรานะ ไม่มีใครที่จะสามารถขัดขวางได้ ถ้าเกิดว่าเจ้าคิดที่จะตุกติกแล้วล่ะก็ข้าก็จะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปง่ายเหมือนกัน ในตอนนั้นเองเขาก็ได้นำเอาร่างของท่านโซโจลิน ส่งมอบให้กับแม่นางลี่มู่หวานไป ก่อนที่นายน้อยซุนเว่ยก็จะได้เดินหนีออกไปจากที่นี่ด้วยสีหน้าที่สะใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งท่านโซโจลินก็เรียบร้อยสีแง่แก่แล้วนะฮะผมแม่นางลีเมื่อวานตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่เศร้าเสียใจ และก็รู้สึกผิดกับตัวเองเท่านั้น ที่ลากต้นโซโจลินเข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนสุดท้ายแล้วก็ได้ถูกสังหารไปนะครับ แถมเมื่อระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายวันพอสมควรนะครับ ในวันนี้ก็มาถึงจนได้ ระหว่างงานแต่งงานของแม่นางลีเมื่อวานและก็นายน้อยสุนเวยทั้งสองก็กำลังที่ถูกจัดขึ้นแล้วนะครับ มีแขกมากมายเข้าร่วมในงานแต่งงานนี้มากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่านิกายใหญ่ๆต่างๆ ในอาณาจักรเจ้าแห่งนี้ เพราะเนื่องด้วยที่นิกายเมฆาสวรรค์เป็นนิกายของนักปรุงโอสถนะครับ ถึงแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งของนิกายนั้นจะมีผู้ฝึกตนที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายกว่านิกายอื่นๆนะครับ แต่เนื่องด้วยที่ชื่อเสียงเรียงนามความร่ำรวยอะไรต่างๆ ก็เปรียบได้เลยว่านิกายเมฆาสวรรค์นั้นเป็นอันดับหนึ่งของอาณาจักรเจ้าแห่งนี้แล้วนะครับ ก็เลยมีผู้คนมากมาย มาเข้าร่วมในงานแต่งงานในวันนี้มากพอสมควรนะครับ หลังจากที่ทุกคนมากันครบแล้วพร้อมหน้าพร้อมตา งานแต่งงานก็ได้เริ่มขึ้นไปนะครับ โดยพวกเขาก็ไม่ได้กล่าวอะไรไปมากกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้งานแต่งงานได้จบไปเร็วๆและก็ทำการกินเลี้ยงดื่มเฉลิมฉลองกันไปนะครับท่านเจ้านิกายก็ได้พูดบอกกับทั้งสองไปเลย ว่าเพียงแค่ดื่มน้ำชานี้เข้าไป ก็ถือว่างานแต่งงานก็ได้จบสิ้นลงไปแล้ว พิธีงานแต่งงานก็ถือว่าเรียบร้อยแบบดีสมบูรณ์แบบนะครับผม แต่ว่าแม่นางลี่เมื่อวานตัวเธอก็ยังไม่ได้ยอมแต่อย่างใด ก็ยังมีความคิดในการรอคอยพระเอกนั้นมาช่วยเหลือนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำชาในแก้วนี้ ถ้าเกิดว่าพระเอกไม่มาจริง ๆ ตัวเธอก็จะใช้วิธีสุดท้ายในการหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องตาย สุดท้ายก็จะไม่ยอมแต่งงานกับนายน้อยซุนเว่ยอยู่ดี เพราะการที่นายน้อยซุนเว่ยอยากจะแต่งงานกับเขานั้น เป็นเพียงแค่ผลประโยชน์เท่านั้นนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอแบบว่าไม่ยอมที่จะดื่มน้ำชานี้ไปแต่อย่างใด จึงทำให้ท่านอุโสซุน ตัวเขาเองก็จะเป็นพ่อของนายน้อยซุนด้วยนั่นแหละครับผม ในตอนนี้ทำการแบบควบคุมมือของเธอนะครับ เพื่อทำการให้ดื่มน้ำชานี้เข้าไป ตัวเธอก็พยายามที่จะแบบว่าขัดขืนอย่างเต็มที่นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทนทานแรงต้านนี้ได้นะครับ ก็เกือบที่จะได้ดื่มน้ำชานี้ไปแล้วนะฮะ ในตอนนั้นเองแก้วน้ำชาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ก็ได้แตกละเอียดไปจนหมดเลยนะครับ มีออร่าพลังงานสุดแข็งแกร่งได้พวยพุ่งออกมาจากกลางลานกว้างของนิกายเมฆาสวรรค์แห่งนี้นะครับ ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ ก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเอง ก็ได้ปรากฏตกมาอย่างหล่อเท่เลยทีเดียว เพื่อที่จะช่วยเหลือภรรยาสุดที่รักของเขาเอาไว้นะครับ คนที่ดีใจที่สุดก็จะเป็นแม่นางลีโมวานเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนหน้านี้มีสีหน้าที่แบบว่าเครียดจัดมากๆนะครับ พอได้เห็นพระเอกปรากฏออกมาก็ยิ้มออกได้เลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับทุกคนสำหรับ EP ที่ 43 นะครับ EP หน้าคลิปหน้าตอนหน้าเดี๋ยวมาใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ตอนหน้านี้มันแน่นอนนะฮะนิกายเมฆาสวรรค์นี้จะอยู่รอดจากน้ำมือพระเอกได้หรือเปล่า ก็รอรับชมกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากดูตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่แอป WeTV เท่านั้น แต่ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเต็มแบบมันๆก็สามารถไปดูได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้คลิปนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ